ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ อัปเดตล้อมือ2นะคะนี่ค่ะ มีล้อเลนโซ่นะคะล้อเขากวางนะคะนี่เลยค่ะนะคะนี่ค่ะมีหลายชุดนะคะแม็กเวลราคาหลักพันนะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะล้อใหม่ยางใหม่นะคะอยู่ที่ 14,900 บาทค่ะล้อใหม่ยางใหม่เลือกลายได้หมดทุกลายเลยนะคะ 14,900 บาทราคาเดียวเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีแม็กชุดนี้ค่ะ เป็นแม็กเรนโซ่นะคะ ยางปี 21 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะ ล้อสวยกิฟเลยนะคะ เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ชุดนี้สวยกิฟเลยค่ะ ยางปี 21 265 70 16 นะคะ เป็นล้อเลนโซ่แท้เลย ฝาดุมครบ 4 ล้อเลยนะคะ มีครบ 4 ล้อเลยค่ะนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ สวยกิฟแบบนี้เลยนะคะ ใครหานะคะล้อยางออฟโรดสวยๆนะคะ ชุดนี้ต้องจัดเลยนะคะ 13,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กลายเขากวางนะคะ ยาง 255 50 18 ปี 20 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ ล้อเงาๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ดอกยางนะคะนี่ ยางปี 20 นะคะ ใส่รถ 5 รูนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ นะคะ เขากวาง 5 รูนะคะ นี่ค่ะ ใครหานะคะ 7,900 บาท นะคะ แล้วก็มีแม็กเวลนะคะ ราคาหลักพันเลยค่ะ ชุดนี้แม็กเวลงานเม้งนะคะ งานหนุ่มเม้งล้อเงากริบเลยยางปี 22 นะคะ 275 40 18 4 เส้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะล้อเงาเงาเลยนะคะ ราคาชุดนี้นะคะแม็กเวลงานเม้งนะคะรถ 6 รูราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะนะคะ 9,500 บาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กเวล N5 R RS นะคะล้องานหนุ่มเม้งนะคะออฟลึกๆแบบนี้เลยนะคะล้องานหนุ่มเม้งนะคะออฟลึกออฟกระมังล้อเงาๆเลยนะคะ ยาง 2 35 40 18 คู่หลัง 265 40 18 นะคะ ปี 22 กับปี 20 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะนะคะ 9,500 บาทเลยนะคะ แล้วก็มีแม็ก RPF1 แม็กก้านยกนะคะ ชุดนี้เป็นแม็กก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 ยางปี 20 265 60 18 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะ นะคะ กว้าง 9 ออฟ 0 ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะแม็ก RPF1 ค่ะ ออฟลึกๆแบบนี้เลย ยางโอตานิยางไทยปี 21 255 50 18 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ 8,900 บาทนะคะ ชุดนี้ Max CE 28 ล้องาน Emotion R ออฟลึกออฟกระมังนะคะ ยางปี 19 255 50 18 นะคะ นี่เลยค่ะ ใครหา Max CE 6 รูออฟลึกๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลึกมากนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ นะคะ ด้านนี้นะคะล้อรถเก๋งเราก็มีนะคะล้อรถเก๋งราคาอยู่ที่ 5,900 บาทล้อรถเก๋ง4รูค่ะ นะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะชุดนี้เลย แม็กอีแบนนะคะกว้าง 8.54 ลูกนะคะออฟ35นะคะสเปคใส่แล้วล้อไม่ล้นไม่ยื่นออกจากตัวรถเลยนะคะชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะดอกยางนะคะ เป็นแม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะแม็ก SSR ชุดนี้ค่ะกว้าง 8.54 ลูกยางปี 20 นะคะยาง 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ปี 20 นะคะสเปคกว้าง 8.54 ลูกออฟ35 นะคะไม่ล้นนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Max TC 005 นะคะรถ5รูกว้าง 8.5 นะคะยางเป็นยางปี 22 นะคะชุดนี้นะคะนี่เลยค่ะดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยค่ะยางปี 22 นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะคะแล้วก็มี Max TC 005 ค่ะสีบอลนะคะยางปี 22 ค่ะ 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ปี 22 เลยนะคะเหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่ชุดนี้ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ปี 22 นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ การยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 นะคะชุดนี้นะคะ การยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะคะนี่เลยค่ะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เป็นล้อใหม่ยางใหม่นะคะล้อใหม่ยางใหม่โปรอยู่ที่ 14,900 บาทนะคะสามารถเลือกลายแม็กได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น5รู6รู TC SSR E-Band นะคะการยก SUV เลือกลายแม็กได้เลยนะคะยางใหม่ปี 24 เลยนะคะ 14,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะอันนี้อัดให้ดูนะคะ อันนี้เป็นแม็กเวล D1 SR นะคะเป็นล้องานเลนโซ่นะคะยางปี 21 นะคะนี่ค่ะดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยชุดนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะแม็ก RE 30 ชุดนี้ยางปี 20 นะคะดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยค่ะใส่รถ6รูนะคะนี่เลยค่ะราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะแม็ก RE 30 กว้าง 8.54 ลูกค่ะชุดนี้รถเก๋งใส่ได้รถกระบะก็ใส่ได้นะคะยางปี 21 เลยรถเก๋ง5รู114นะคะกว้าง 8.5 นะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะนะคะแม็กเวลชุดนี้ค่ะออฟลึกนะคะ แม็กเวลออฟลึกชุดนี้ยางปี 20 ขาหน้า 245 45 18 หลัง 275 40 18 นะคะ ใส่รถ5รูชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ CE 28 นะคะชุดนี้ล้อสวยๆเลยยางปี 21 นะคะชุดนี้นะคะ Max CE 28 นะคะยางปี 21 ค่ะนะคะ ใส่รถ5รูชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทค่ะนะคะ นี่ค่ะ แม็กเวลนะคะแม็กเวล N5 SE นะคะ เป็นล้องานหนุ่มเม้งยาง 255 50 18 ปี 20 นะคะ นี่ค่ะ ล้องานหนุ่มเม้งนะคะขีดแดงนะคะ ยางปี 20 ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ 8,900 บาทนะคะแม็กคอสมิกชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะคอสมิกนะคะ เป็นล้อคอสมิกแท้เลยนะคะ TE 37หยอดแดงชุดนี้ยาง 255 50 18 ปี 20 นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลนะคะ KM นะคะแม็กเวล KM นะคะยาง 265 40 18 4เส้นเลย ดอกยางแน่นๆแบบนี้นะคะ เป็นล้อสีเดิมนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ ใส่รถ 5 รูนะคะ แล้วก็ชุดนี้ 4,900 บาทค่ะ ชุดนี้ 5,900 บาทนะคะ ชุดนี้ 7,900 บาทค่ะ ชุดนี้ TE 37ชุดนี้ยางนิโตะ265 60 18 นะคะ ปี 18 ชุดนี้เอาไป 3,900 บาทนะคะ แม็ก CE 28 ใส่รถ 5 รูชุดนี้ยางปี 20 ค่ะ เอาไป 5,900 บาทนะคะ แม็ก TE 37หยอดแดง ยางปี 22 นะคะ ยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 นะคะ ยางปี 22 เลยค่ะนะคะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลย ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ0ชุดนี้ยางนิด ยางดีเซนติยางไทยนะคะ ดอกแน่น ๆ เลยค่ะ ชุดนี้ราคาหลักพัน 9,900 บาทนะคะก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ0นะคะ ชุดนี้นะคะ 9,900 บาทค่ะ แม็กอีแบนนะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกค่ะนะคะ ยาง 245 ยาง 235 40 18 ค่ะ อีกคู่หนึ่ง245 40 18 นะคะ กว้าง 8.5 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ 8,900 บาทค่ะ นะคะแม็กฟาส9ยาง 265 60 18 ปี 20 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ แม็ก TE 37หยอดแดงชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะนะคะแม็กขอบ 17 ชุดนี้ค่ะ เอาไป 3,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ขอบ 17 5 ลูกนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็มีอีกนะคะ ชุดนี้ Mac TE 37ยางดีเซนติยางไทยค่ะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ยางปี 20 ค่ะ นะคะ ชุดนี้ ก็อยู่ที่ 7,900 บาท RE 35 ลูกก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ0นะคะ สีน้ำตาลนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ แม็กเวลออฟลึกนะคะ ล้อเงาเงายางบิดโตนนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ของเรานะคะ โปรเล้าๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ โปรจัดให้นะคะ ยาง 24 27 245 45 4เส้นนะคะ 265 40 18 4เส้นนะคะ จัดให้ทุกไซส์นะคะ 255 50 18 นะคะ จัดให้หมดเลยนะคะ โปรโมชั่นของเรามีนะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูมาชมได้เลยนะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ 0951199659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7ค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ใครอยากมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตก ร้านพูลูนยางแตกนะคะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ